สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พานั่งรถไฟจากหัวลำโพงไปบางซื่อนะคะทุกคนนะในราคาสองบาทค่ะ อันนี้รถไฟออกจาก หัวลำโพงแล้วนะคะทุกคน เราไปชมกันว่าจะผ่านเส้นทางอะไรบ้างนะคะทุกคนนะ ไปกันเลยจ้า ปูนปูนทุกคนนี่หัวจากรถไฟแล้วทุกคน แหม นี่ อันนี้เป็นชานชาลาหัวลำโพงนะทุกคนนะ ภาพอาจจะสั่นนะทุกคน รางรถไฟเยอะเลยนะทุกคนนะนี่ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะทุกคน แต่ก็ไปเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้ก็ชมรางรถไฟกันไปก่อนนะคะ สองสาม สองสามรางนะทุกคนนะ หลายรางอยู่นะ ขบวนรถไฟเนาะ ไม่รู้เสียหรือเปล่านะ เขาเอามาซ่อมหรือว่ายังไง อันนี้ไม่เข้าใจนะทุกคนนะ อันนี้หัวรถไฟนะทุกคน อันนี้ขบวนรถไฟที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หรือว่า มันเสียนี่แหละทุกคน อันนี้รถไฟ บรรจุน้ำมันนะคะ ข้างข้างในรถไฟไม่ให้ดูนะคะทุกคน เราชมบรรยากาศริมทางรถไฟกันไปเรื่อยๆเนาะ ฟ้าสายไฟวันนี้ ที่จอดมอไซค์พนักงาน รฟทนะคะ ออกจากหัวลำโพงแล้วนะทุกคนไป อันนี้เขาใส่ลวดนะคะ ริมกำแพงนะทุกคนนะ อ่า อันนี้ชุมชนรางรถไฟนะทุกคนนะ ชุมชน นี่ เล้าเป็ดเล้าไก่นะทุกคน ร้านกับข้าวร้านแกงเด้อ นี่พามาชมบรรยากาศนะคะเด้อ นี่ว่าริมทางรถไฟ ไปสถานีบางซื่อจากหัวลำโพงไปบางซื่อเป็นลักษณะนี้นะทุกคนนะ นี่อันนี้คลองแสนแสบนะทุกคน นี่ชุมชน รางรถไฟเนาะอันนี้เป็นเขตชุมชนเลยนะทุกคน เขตมหานาคนะคะทุกคนตรงนี้นะ เห็นแต่สังกะสีนะทุกคน ฟ้าตั้งแต่สมัยไหนเนาะ เนี่ยดูสิเนี่ย <laughs> นี่ เป็นชุมชนริมทางรถไฟนะทุกคน ใบไม้อยู่บนหลังคาเต็มเลยนะ อ่า จอด ก็ร่มรื่นดีอยู่นะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลัวกิ่งไม้ตี
จ้า พนักงาน รฟท.ก็บอกว่าระวังกิ่งไม้บริเวณนี้กิ่งไม้เยอะนะคะกลัวกิ่งไม้ฟาดนะคะทุกคนให้ระวังหน่อยนะคะก็ขอบคุณนะคะ มีฮัลโหลฮัลโหลด้วย น่าจะเป็นกิ่งไม้เยอะแน่นอนเลยนะ นี่ทุกคน ชุมชนรางรถไฟนะนี่ ก็มองหลังคาไปก่อนนะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นชุมชนมหานาคนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยเด้อ โอ้จริงด้วย อ้าว รถไฟวิ่งไวมากทุกคน นี่มหาแยกมหานาคแล้วทุกคน ไปกันต่อ แถวนี้เป็นยมราชนะทุกคน เขตยมราชนะคะ นี่รถเมล์ รถไฟขบวนนี้มีสี่ตู้นะทุกคน เป็นคันสีฟ้าขาวนะ เป็นรถเร็วอะทุกคน เขาเรียกรถเร็วเนาะแต่เป็นรถธรรมดารถพัดลมนะจ๊ะ ตรงนี้แยกอะไรเนาะ บอกไม่ถูกว่าตรงเนี้ย อันนี้บรรยากาศนะ ตรงนี้จะเป็นริมคลองนะทุกคน มีต้นไม้ทั้งสองฝั่งคลองเลยนะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นรถยนต์นะคะ ฝั่งนี้รถไฟนะคะ ฝั่งนี้รางรถไฟจะเป็นฝั่งโน้นจะเป็นรางรถถนนรถยนต์วิ่งนะคะทุกคน ตรงนี้บริเวณรามาธิบดีนะคะ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ข้างหลังโรงพยาบาลนะทุกคน หลังโรงพยาบาลรามาธิบดี ร่มรื่นอยู่นะทุกคน นี่โรงพยาบาลรามาธิบดี ตรงนี้ก็รถไฟก็จอดรับผู้โดยสารนะทุกคน บริเวณนี้ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะทุกคนจะเป็นต้นสะเดานะคะทุกคนนะเป็นต้นสะเดาเด้อ นั่งรอขบวนรถไฟนะทุกคน อืม ต้นสะเดาทุกต้นเลยนะทุกคนนะเป็นต้นสะเดาทั้งนั้นเลยนะคะสองฝั่งเลยค่ะ สามสี่แถวนี้จะเป็นต้นสะเดาหมดเลยนะทุกคน ก็มีต้นมะขามเทศมั่งประปรายแล้วก็ ตรงบริเวณนี้เป็นไม้ยืนต้นนะคะบอกไม่ถูกนะว่ามันเป็นต้นอะไรมั่งนะทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยรู้จักรู้จักแต่ต้นสะเดานะคะ บริเวณนี้เป็นสวรรคโลกนะคะทุกคนแยกสวรรคโลกนะคะ เขตกรุงเทพนะคะทุกคน บริเวณนี้เป็นสามเสนนะคะทุกคน ถนนนครชัยศรีนะคะ สถานีสามเสนนะคะทุกคน นี่บรรยากาศสถานีรถไฟสามเสนนะคะ อ่าตีเม่งเม่งแล้วนะทุกคนนะ รถไฟเริ่มจะออกแล้วนะคะ ยกธงเขียวนะคะทุกคน ยกธงเขียวก็คือรถไฟออกได้นะคะทุกคน ไม่ค่ะ สถานีรถไฟสามเสนนะคะ สะพานลอยนี้ไม่มีคนข้ามแล้วนะคะทุกคน มีแต่ทางขึ้นนะคะ ทางข้ามไม่มีนะทุกคนนะ เอาว่ากันไป อันนี้ก็ไม้ยืนต้นเยอะมากเลยนะคะทุกคน เศรษฐศิรินะคะ
น้ำไหมครับ
ขายของแล้วนะคะทุกคน
น้ำเย็นสิบบาทจ้า น้ำไหมสิบบาทเลยคร
กรุงัเทพก็มีต้นไม้เยอะเหมือนกันนะทุกคน
บ
ริมทางรถไฟอ่ะต้นไม้เพียบเลยนะคะทุกคนนะ ในคลองก็มีผักบุ้งนะทุกคน ลงเก็บผักบุ้งกันก่อนไหม ตรงนี้ก็มีต้นกล้วยนะทุกคนนะ กล้วยหักมุกหรือกล้วยตานีนี่แหละ เขตพญาไทนะ ตรงนี้นะคะทุกคน ถนนณระนองนะคะ ระนองหนึ่งนะคะทุกคน พนักงานตรวจตั๋วทุกคนนะมาแล้ว
บางซื่อเตรียมตัวบางซื่อ
บางซื่อจะถึงบางซื่อแล้วนะทุกคน รถไฟวิ่งเร็วมากทุกคน ถนนปฏิพัฒน์นะคะ นี่ถนนปฏิพัฒน์ ชมตอม่อทางด่วนไปก่อนนะทุกคน
แก้หิวค่ะ แก้หิวค่ะ
ข้างหน้าเป็นสถานีบางซื่อนะทุกคน เอเขตบางซื่อแล้ว ถนนเทิดไทยดำรินะคะทุกคนแถวนี้นะคะทุกคน สถานีกลางบางซื่อนะคะ และแล้วเราก็มาถึง สถานีบางซื่อกันแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ สถานีรถไฟบางซื่อค่ะ แน่บางซื่อนะคะชุมทางบางซื่อนะคะทุกคน